ตอนนี้เนี่ย Grow a Garden ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือคลิปการบอกอัปเดตของ Grow a Garden คลิปแรกของเจ๊ LamYUY เลยนะ เย้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ขั้นแรกเนี่ยให้ทุกคนไปหา Queen Bee นะ แล้วให้กดแล้วจะมาดูกันว่ามีของมาใหม่นะ ซึ่งของใหม่จะเป็น Lavender Seed Pack National Sheet Natural มีประมาณนี้นะอ๋อลืมไป Natural เนี่ยมีอยู่แล้ว มี 2 อันใหม่คือ Lavender กับ Nether Shade Lavender จะเป็นผลแบบนี้ ส่วน Nether Shade จะเป็นอันนี้นะ แล้วก็จะมีเครื่องเก็บผลไม้นะ อันนี้ต้องใช้ 20 น้ำผึ้งเลย Night Staff ก็คือแบบว่า คือจะทำให้ผึ้งเนี่ย มาทำให้ผลไม้ของเราติด Politeness แบบง่ายๆเลย แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆ มามีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปนี่กันเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้าน Gear Shop กันเลย ซึ่ง Gear Shop มีของใหม่มาด้วยนะ ซึ่งของใหม่จาก Gear Shop เนี่ย ก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะ ซึ่งนั่นก็คือ Friendship Pot นั่นเองก็คือ อันนี้เนี่ยจะเป็นดอกไม้นะ ถ้าเกิดเราให้เพื่อนไป แล้วเราก็จะมีอยู่ในตัวคือ เราต้องดูแลของเพื่อนส่วนเพื่อนก็จะมาดูแลของเรานั่นเอง มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตรงโซน เดี๋ยวเราจะไปดูตรง seed shop กันบ้างว่าจะมีอะไรขายไหมไปดูกัน มาถึงแล้ว ซึ่งของใหม่จะอยู่ระดับสุดท้ายเลยเป็นระดับดีวาก็คือ Ember Lily นะ นี่เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ๊ LamYUY ได้ย้ายที่ของผักผลไม้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กัน เป็นลาเวนเดอร์นะ เดี๋ยวเจ๊ LamYUY ขอรดน้ำรดไม้ น้องต้นไม้ก่อน รดน้ำแบบชาวร็อก ได้แล้วนี่เลยเป็นลาเวนเดอร์นะ ต่อไปเอาเป็นนี่ดีกว่าเป็น rose ซึ่ง rose เนี่ยเจ๊ LamYUY จะปักนี่ด้วย advance หนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำให้ด้วยนะ นี่เลย อุ้ยน้องต้นใหญ่มากอู้ทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับอันนี้ของเจ๊ LamYUY เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามีอะไรมาใหม่ไหม ซึ่งอันมาใหม่ก็จะมีแค่นี้แหละ และทุกคนก็จะมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเนี่ย ทุกคนมีดีด้วยเป็นก็คือทุกคนเนี่ย ทุกคนต้องมีของที่เขาต้องการก็คือมี ก็คือต้องมีเป็นพวก Politex 3อันที่เพิ่งไปเกาะนะ อันต่อไปคือเขาต้องร้องขอเป็นบลูเบอร์รี่สูง24 กิโลติด Politex ด้วยนะ ในที่สุด Dress to Impress ก็อัปเดตแล้วนะทุกคน เย้ การอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นอัปเดตเล็กนะ อัปเดตใหญ่จะมาจริงๆในวันที่ 28 มิถุนาของปีนี้นะ ก็จะอัปเดตเป็นธีมซัมเมอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัปเดตคืออะไรบ้าง การอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็น story เกี่ยวกับของลาน่าดูซิคือจะอยู่ในใต้ทะเลแล้วนะ ซึ่งของต่างๆก็จะเปลี่ยนไป และตอนนี้นะน้องลาน่าเนี่ยเขาก็นั่งดูเรืออยู่ พอนั่งดูเรืออยู่ตอนนั้นเนี่ยพระจันทร์ก็ส่องสว่างมาก สว่างแล้วก็จบเลย ก็จะมีประมาณนี้นะ และจากนั้นถ้าทุกคนดูจบแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้เป็นท่า pose มานะ ท่า pose ครั้งนี้ชื่อว่า Aquamarine Pose Pack ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะจ๊ะ ท่าแรกชื่อว่า Sail Bloom ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยมาก ท่าที่สองชื่อว่า Salt Water เป็นการระเบิดน้ำออกมานะ คือแบบว่าสวยมาก พอทุกคนเนี่ยเดินออกมาข้างนอกทุกคนจะเห็นอะไรแปลกๆไหม นี่เลยความแปลกนะ ทุกคนเห็นอะไรบนท้องฟ้าไหมเนี่ย คือ Dress to Impress เนี่ยเขาเผลอปล่อย teaser ออกมานี่เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูข้างใต้กันนี่ นี่เลยลงมาเลย ทุกคนให้ลงมานะ ทุกคนจะเห็นอะไรแปลกๆใช่ไหม นี่เลยความแปลกอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยลองเดินมาตรงนี้นี่เลย ก็จะมีเป็นพวกเหล่าถ้ำ mermaid ที่อยู่ในเหมือนใน teaser ตอนนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า story ของแต่ละตอนจะเป็นยังไง การอัปเดตก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบ เนี่ยก็รอวันที่ 28 เลยนะ เหมือนปีที่แล้วเลย ปีที่แล้วจะอยู่บนชายหาดแต่ปีนี้จะอยู่ใต้ทะเลนะทุกคน ไปรอได้นะ วันที่ 28 นะ บ๊ายบาย